สองหนึ่งโอ้โหมันช่างอร่อยอะไรเช่นนี้ไม่นะที่คือสาหร่ายเถ้าแก่น้อยลองชีสแล้วเนี่ยโอ้โหคุณพ่อคุณแม่ช่วยซื้อ
อันนี้ไม่ใช่เชฟธรรมดานะครับ
เชฟเลยคะเชฟอะ
เชฟร่อน เชฟร่อนครับ
หนักหนักกว่าเลยนะ เอาใหม่ แม่แม่ต้องส่งกำลังใจค่ะแม่ กราฟมันจะยากมากเลยลูกกราฟสู้เขา
โอ้ยิ่งใกล้ยิ่งยากครับหนึ่งใช่ครับ
ใช่ไหมเอาจริงนะสาหร่ายเท่า ฉันต้องช่วยลุ้นลูกฉันตลอดเวลาที่มีซาวนี้ขึ้น และใช้คำว่าเหมาะสมที่สุดสำหรับ Brand Ambassador คนใหม่ขอเสียงปรบมือต้อนรับให้กับ Brand Ambassador คนใหม่นั่นคือน้องกลัฟคณาวุฒิค่ะ กินอีก
โอ้ โอ้ โอ้โห โอ้โห โอ้
ดีเลยเหรอคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีน้องกลัฟค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เจอกันอีกแล้วนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่แฟนคลับทุกคนนะครับ ผมกลัฟคณาวุฒิครับ
ครับผมเอามาภาษาอังกฤษบ้างดีกว่า
ก็ภาษาอังกฤษแล้วกันนะครับผม
อย่างเยลลี่
Yellow ไม่ใช่เหรอ
เหรอ พี่ขอโทษพี่จงผิด
Hi
ค่ะ
everyone, I'm Gulf Kanawut. Good to see you again.
นี่
อืม
มาไปแม่แม่จีนบ้าง
อันนี้แหละครับ
ครับผม หนูจะขึ้นสอเสือสิลูกมันไม่ใช่สอเสือลูกเลย
โอเค ต้องเป็นต้าเจียห่าวจุ้ยจิ้นห่าวมา
เมืองทองธานี
ครับ
วิ่งขึ้นทางด่วน ตีลังกาจากทางด่วนลงมาชั้นล่าง
ก็ ก็ไม่ค่อยยากนะครับ
มันก็ง่ายๆเพราะว่าระดับเราอยู่แล้ว ไม่ใจก็เลยยิงไปที่หัวติด หลบได้ดิจับกระสุน เออเราขุนพันธ์อะเราขุนพันธ์อะนะมะอะอีอีคูคีคูกีเออกินกระสุนด้วยกระจังปะเนี่ย
เกียร์จุนด้วยครับ
เออจังหวะปืนยิงไม่ทันตั้งตัว โอ้โห พี่ขอได้เลยนะคะทุกช่องทางเลยนะ Lazada เอง Tmall เองหรือว่าจะเป็นทาง Facebook ก็ได้นะจ๊ะเอาอะไรดีครับ
สีเหลืองอันนี้อะไรครับ
สีเหลืองเหรอลูกอันนี้อบอันนี้อร่อยมากขอบอก
อันนี้เหรอครับ
The best พี่ชอบนิ้วแหย่เข้าไปแทะนิ้วตัวเองนะคะแล้วก็พิเศษกว่าอย่าลืมนะใครที่สั่งเล่น อร่อยไหม อันนี้รสชาติมันจะ
อร่อย อร่อยมาก
ไม่น่าทำ
อันนี้ไม่ใช่เชฟธรรมดานะครับ
เชฟเลยคะเช
เชฟร่อน
ฟอะ
เชฟร่อนครับ
หนักกว่าหนักกว่าเลยนั่งก่อนนะพักผ่อนปวดหัวนะมือเลยเชฟเลยนะลูกเชฟ
เชฟร่อนครับ
เชฟรอน กล้องซูมเอาจังหวะน้องเชฟเชฟรอน ชอบสิ่งที่ตัวเองเล่นค่ะ หนูเก่งมากเลยลูกภูมิใจในตัวหนูที่สุด
มันก็ดูน่ากินเหมือนกันนะครับ
เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ต้องร่ำเรียนมาหลายปี
ใช่ครับ
กว่าจะทำสิ่งนี้ได้
นี่ผมต้องแอบไปเรียนมาตั้งสองปี
นี่ นี่ สองปีเลยเหรอลูกหนูไปเรียนที่ไหนมาลูก
ใช่
เรื่องจริงหรือเปล่าเนี่ย
ไม่จริงครับ
ครับผมถ้าพี่เชื่อพี่ก็แย่แล้วครับผม รู้สึกเหมือนฉันมาดูลูกเข้าโรงเรียนครั้งแรกอ๋ออ๋ออ๋อเอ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 อเก่งเก่งที่สุดบาร์เทนเดอร์เปิดมาเหลวนะเหลวอ่ะ
ดีนะผมแบบทำไว้สองลูก
ก็เลยแบบยังไงคะ
เผื่ออร่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อทำเผื่อว่าเออมันจะอร่อยมันได้กินอีกซึ่งตอนนี้รู้สึกว่าเอออันแรกมันอร่อยปะ
อร่อยครับ
ก็เลยเอาอีกสักหนึ่ง
เพราะเราเราไม่เคยกินไงวันนี้
และที่เหลือ ใช่ไหมอันนี้เป็นครั้งแรก เอาจริงนะ ถ้าตัดกล้องคู่อ่ะและและเออ เอาใหม่ สงสารลูก เอาลูกสุดท้ายลูก เย้ อาซิมน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้มจิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้มใช่แบบโอ้ใช่แบบ แบบใช่เลยอ่ะ เออ อ่าน้องกัฟเอามือซ้ายขึ้นหน่อยลูกเออ
เอ๊ะ ปากผมอยู่ตรงไหนนะครับ
อ่ะเอาตัวด้วยตัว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 เออตัวตัวนั่นอุ้ย หนูมียานอะไรหรือเปล่าลูก อ่าสาบานว่านี่คือ เฮ้ยจิตสัมผัสอ่ะ สิบวินาทีนะคะ
ผมชื่ออะไรนะครับ
หก
คณา
ผู้จัดการ
คณาวุฒิ
ผู้จัดการ
คณาวุฒิไตรคณะพงศ์
เขาถามว่าเขาชื่ออะไร หนูชื่ออะไรลูก
พงศ์คณาวุฒิครับ
นามสกุลลูก
ไตรพิพัฒนพงศ์ครับ
มั่นใจแล้วใช่ไหม
มั่นใจครับ
หนูถามผู้จัดการอีกที
ไตรพิพัฒนพงศ์ครับ
ใช่ไหมคะ ใช่เนาะโอเค
ใช่ครับนี่นี่เนี่ยคณาวุฒิไตรพิพัฒนพงศ์
อยู่ในจุดที่เราถามชื่อตัวเองจากคนอื่นแล้วนะคะเกิดอะไรขึ้นคะมันต้องมีอะไรผิดพลาด
ได้ครับ
มาถ้าพร้อมแล้วหนึ่งนาที
ได้ครับ
เริ่มค่ะ
พงษ์ณทพัฒน์พิไตร วุฒนาคะ
อ่าซึ่งเมื่อกี้คือให้สิบวิแต่ก็ไม่ถึง ปิดจอ ปิดจอ ฉันเห็นว่าเธออ่านย้อนหลัง
หนังแท้ครับ
หนังแท้หมายถึงหนังกำพร้าพี่นี่แหละครับผม
นาฬิกาหนังแท้
ครับผมแล้วมีเวลาไหม
ไม่มี
ไม่มีครับผม
เป็นคนไม่มีเวลาครับ
ใช่ครับผมเพราะนาฬิกาหายไปไหนไม่รู้นะครับแต่ทำไปดูนาฬิกานะคะ อ่าไปที่ใบบนขวาและลงและขึ้นว้าสั้น และขึ้นอย่าบอกเฮ้ย ชาญฉลาดจังเลยลูก อ๋อขอโทษนะคะเสียงในสตูดูภูมิใจมาก แบบนี้ อ่าเปลี่ยนปากกาเปลี่ยนปากกาเดี๋ยวเขาแยกไม่ออก
เอ้ยตะกี้ตะกี้ทำไมเหมือนได้เลยครับ ได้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 
อ่ะอ่ะองศาเดิมอ่ะกลับมา
ได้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 
อ่าโอเค ขึ้น ลงปึ๊บ
อุ้ยไม่ได้
จะมีเลขที่ใบ้ไปด้วยเพราะว่ามือ
รูป ลอยลาโพ
เหมือนอยากเล่นเกมเมื่อกี้อีกอ่ะ เอางี้เอาเกมเดิมหนูชื่อจริงชื่ออะไรลูก
โพชื่อพงษ์ณทพัฒน์พิไตรวุฒนาคะ
เออแล้วต่อไปนี้พอไปออกอีเวนต์ก็พูดว่าผมชื่อพงษ์นะคะพิพัฒน์พบอะไรก็ไม่รู้นะคะย้อนแย้งไปหมด
ครับ
ลูกค้างงนะคะเอาเขาพูดอะไรนะคะนี่คือรูปที่จะแจกไปแล้วไปลุ้นเอาเองแล้วกันนะคะเขาจะทำมือเป็นเลขต่างๆนะคะแล้วคุณก็ตามจิตศรัทธาได้เลยนะคะจะไปซื้ออะไรมานะคะสาม สองหนึ่งมาค่ะสาวแต่แดแต่แดแดแต่แดแด แต่แดอ้าว โอ้กายกรรมกายกรรมเออซะหน่อย ทำให้มันดูยากเลยให้ดูยากดูพยายามเออดูมันยากยากดูว่ามันจะมันจะไหวหรือเปล่าไหวไหมครับ เหนื่อยมากให้เป่าลูกโป่งไปด้วยไหมเป่าลูกโป่งไปด้วยไหมเป่าลูกโป่งไปด้วยแล้วก็ทำนี้ไปด้วย
โหแค่นี้ก็ยากมากเลยนะครับ
ใช่ไหมมันจะลำบาก สู้ๆค่ะลูก แม่แม่ต้องส่งกำลังใจค่ะแม่ กราฟมันจะยากมากเลยลูกกราฟสู้เขา
โอ้ยิ่งใกล้ยิ่งยากครับยิ่งใกล้ยิ่งยากครับ
บ้าบอ
โอ้ย
พี่ว่าที่มันยากอะคือคนเชียร์นะลูก
<laughs> ไม่คิดมันจะยากขนาดนี้เลยครับ
ใช่ไหมมันมันมันเครียดเลยอะอีกทีไหม
มันต้องใช้ทั้งแบบพลังนิ้วในการดึงหรือว่า
ใช่ไหม ต้องใช้สมาธิขั้นแบบปรมาจารย์
ใช่พลังช่วงไหล่อะไรพวกนี้ในการแบบ
ช่วงไหลที่เราแบบเล่นกล้ามามันก็ต้องมาทำกับสิ่งนี้
ใช่ครับผมมัน
เรื่องใดเป็นเรื่องจริงลูกอ้าวไม่ร้องไห้ ลองสลับกันไหม สองหนึ่ง โอ้โหมันช่างอร่อยอะไรเช่นนี้ไม่นะที่คือสาหร่ายเถ้าแก่น้อยลองชีสแล้วเนี่ยโอ้โหคุณพ่อคุณแม่ ช่วยซื้อ ฮะ ฮะ เลยเหรอ
รถอะไรครับเนี่ย ใช่ก็จะเป็นเหมือนกับ เป็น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 หมูเป็นหมูโดนแกล้งครับ <laughs> อยู่ห้อง ตัวไออาซาก็ซนแหละครับผมแต่ว่า
อืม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 
ซนซนไม่เท่ากองเต้ครับของกองเต้นี่คือจะมีความดื้อมีความแสบ
อืมเหมือนเราเหมือนเราเลย
บวกเข้ามาด้วย
ไม่ผิด หนูไม่ต้องว่าแมวลูก
เหมือนกันนะ
คือหนูเลยลูกเออนะคะ
นั่นแล้วคือน้องเขาจะแบบมีความแบบ ไม่ค่อยฟังเท่าไหร่แบบจะชอบแบบไปไปแหย่ไปแหย่ตัวพี่อะไร
หล่อหล่อหล่อ และเอามาคือน้องแบบอีกคนน้อยใจปะแบบคนแรกรู้สึกว่าฉันโดนแย่งความรักอะ
ไม่ครับ ไม่ครับผมว่าผมว่าเว็บแรกที่อาซาเห็นกองเต้เนี่ยผมว่าอาซาคิดว่ากองเต้คือของเล่นใหม่
จริงเหรอเพราะอาซาไม่เคยเห็นแมวตัวอื่นปะ
จริงครับ ใช่ครับคือคือ
เขาไม่รู้ว่าเขาเป็นแมวไงใช่ไหม
คืออาจจะเคยเห็นแต่ก็ไม่เคยแบบมาใกล้ชิดมาอะไรขนาดนี้ด้วยกันครับผมแต่พอเจอน้องเขาเนี่ยน้องเขาจะมีความดีดมีความแบบ
อืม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 
วิ่งความอะไรอย่างเงี้ยพอพอยิ่งวิ่งเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยอาซามก็ยิ่งแบบรู้สึกว่าไอ้ยของเล่นหรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ยมันก็
สนุกสนาน อ๋อเหรอ
เล่นกับน้องเขา
โอ้แต่ดีนะมันเหตุผลอะไรคะกับการเขียนว่า reality จริงเหรอจริงเปล่าจ๊ะอาจริงหรือเปล่า
ไม่ ไม่เหตุผลอะไรเหรอครับ
อย่าบอกว่า ไม่มีเหตุผล หนูอย่ายิ้มอย่างนี้ลูก
ก็บทบทด้วยความที่คำมันเท่ด้วยแหละครับคำว่า reality อะไรอย่างเงี้ยครับผมมันแบบ มันเกี่ยวความเป็นจริงอะไรอย่างเงี้ยครับผมมันเลยแบบ
feel นั้นตอนนั้นรู้สึก
งานมันมันรู้สึกว่าแบบ เอ่ออธิบายไม่ถูกไงครับแค่แค่รู้สึกว่าคำมันเท่นั่นแหละครับคำมันเท่ด้วยแล้วก็แบบเหมือนกับว่าเอออยู่อยู่กับความเป็นจริงนะอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ก็คือหาแคปชั่นไปเรื่อย อ่าเขียนแค่สองพยางค์อธิบายยาวเหมือนกันนะ เรื่องจริงปะเนี่ย
เรื่องจริงเรื่องจริงเรื่องจริงครับแต่แค่ตอนนั้นมันไม่ได้มีแบบ feel ว่าแบบเออจะต้อง
แค่รู้สึกว่าเราหล่อแหละรูปเนี้ยแล้วเราก็ลงมาซะหน่อยอะซะหน่อย
อ่ารู้สึกว่ามันเท่ อ่าเลยหาแคปชั่นมาหน่อยเออเรียเรียลิตี้มันก็เท่ดีนะมันดูแบบอยู่ความเป็นจริงอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยเอาอันนี้
ให้มันดูเท่ เออแต่ตอนนี้มีไหมความเป็นจริงตอนนี้มีไหมตอนนี้
ก็มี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 ดีครับ
<laughs>
อร่อยอร่อยนี่เรื่องจริงเลยครับผม
อร่อย ใช่อร่อยในเรื่องจริงแต่ที่เล่ามาแสดงค่ะ
<laughs> เรื่องจริงครับเรื่องจริงครับ
<laughs> โอ้เอามา
อันนี้ก็เป็นวันวันว่างๆของร้านนี้น่าจะเป็นที่เกาหลีครับ
โอ้
ใช่อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เรามีโอกาสได้เล่นเอ่อสโนว์บอร์ดด้วย
สนุกไหม
สนุกครับ
คือพี่รู้สึกว่าสโนว์บอร์ดอ่ะมันมีความแบบเสียวขาหักอ่ะสำหรับพี่อ่ะ
อ่าใช่ครับ
ใช่ไหมโอ
คือคือหลายๆคนอาจจะคิดว่าสโนว์บอร์ดดูดูยากกว่าอะไรเงี้ยครับผมแต่ว่าสำหรับผมผมว่าสโนว์บอร์ดง่ายกว่าสกี
้ ค่ะ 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 อืม จริงเหรอ
ใช่ครับผมเพราะว่าเวลาเราแบบไปขาหนึ่งเงี้ยอีกขาหนึ่งมันก็จะไปให้อัตโนมัติเลย
สโนว์บอร์ดมันเป็นสองขาหรือเป็นแผ่นเดียว
เป็นเป็นแผ่นเดียวแต่เป็นล็อกขาเอาไว้ครับ
อ๋อคล้ายๆ wake wake
ก็คือแบบถ้าเกิดสมมุติเรา เราบิดบิดขาขวาปุ๊บขาซ้ายก็จะไปด้วย
พี่เหมือนเหมือนเล่นสเก็ตบอร์ดเลยแต่ว่าแค่มันเป็นลื่นๆ
อ่าใช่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  ใช่ครับผม
ไม่มีล้ออะไรอย่างงี้
ใช่แต่
มีจังหวะแบบไหลออกนอกเส้นทางปะ
มีครับมีเยอะเลยด้วยครับแต่แต่ไม่ได้ถ่ายมาครับผม
เป็นไงบ้างอะ โอ้มองว่าแบบแบบรุ่นพี่หลายคนของพี่ก็ไปเล่นใช่ไหมแล้วก็กลายเป็นว่าไหลออกไปเข้าป่าเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อใช่ครับผมแต่ว่าส่วนใหญ่ของผมเนี่ยพี่คนที่เป็นคนที่สอนผมเนี่ยเขาจะ
อืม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 
แนะนำว่าถ้าเกิดสมมติเห็นว่าแบบ
ค่ะ
สถานการณ์ไม่ดีและข้างหน้าแบบมีคนหรือว่าจะออกนอกเส้นทางเนี่ยให้เราทิ้งตัวลงไปเลย
อ่ะ ค่ะ อ๋ออย่างน้อยก็เอนลงไปก็ยังแบบเป็นก้อนหิมะนุ่มๆแต่น้องกราฟได้เอนไปหาต้นไม้
ใช่ให้เอาตูดลงครับ
หลังเขียว
ไม่ครับไม่เอาตุ่นลงเอาตุ่นลงครับ
นะคะ เออนะเอามาดูคำ
หนึ่งใช่ครับ
ใช่ไหมเอาจริงนะสาหร่ายเท่า ฉันต้องช่วยลุ้นลูกฉันตลอดเวลาที่มีซาวนี้ขึ้นว่าเขาจะน่าฟินแค่ไหน ถ้าพี่กดอีกครั้งเขาจะ
อร่อยอร่อยจริงครับ
ครับผม เพราะฉะนั้นครับอย่าหากดไปทั่วนะครับผม
วันนี้ไลฟ์ก็ไม่จบครับ
เพราะว่าพูดไปครึ่งชั่วโมงทำหน้านี้ไปชั่วโมงนึงแล้วนะคะเออ
ใช่ครับ
หิวข้าวใช่ไหมลูก
อ๋อเปล่าครับมันอร่อยครับข้าวข้าว ข้าวผมเพิ่งกินมาจริงๆครับ
ยิ้มน้อยๆยิ้มน้อยๆยิ้มน้อยๆไประดับที่สองครับผม
ยิ้มเล็กๆนะครับ
อ่า ยิ้มให้แมวครับผมยิ้มให้แมว ไประดับที่สามครับผมยิ้มให้ป้าข้างบ้าน ไประดับที่สี่ยิ้มให้ครูบาอาจารย์ ไปลำดับที่ห้ายิ้มให้ประชาชนในโลกใบนี้ ว้าวโฮ
อ่าสุดแล้ว
สุดแล้ว อีกเมื่อไหร่ไม่รู้ต้องรอเถ้าแก่น้อยนัดมานะคะวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
ครับ พี่เด็กแดงไปไหนล่ะครับ
พี่มิโนน
อุ้ย